สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน รอบรู้เรื่องของวันนี้อยู่กับติ๊กผู้หญิงดูบอลค่ะ หลังจากห่างหายไปนานเลยนะคะ ประมาณ แปดเก้า วันได้นะคะ ตั้งแต่เกมสุดท้ายเลยนะคะ คนในพรีเมียร์ลีกเนาะ พักเบรกสัปดาห์ทีมชาติเราก็พักเบรกไปด้วยนะคะ เอ่อ มันก็ไม่รู้จะลงข่าวอะไรดีเนาะ ก็หลายๆคนก็น่าจะเข้าใจนะคะ ก็น่าจะให้อภัยกันเนาะนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มาสรุปข่าวคราวนะคะ ของแดงลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าวันนี้ประเด็นมีไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะคะ ถ้าหากว่าเทียบกับทีมอื่นๆนะ อย่างเพื่อนรักเพื่อนร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยหลักๆตอนนี้นะคะ ก็จะมีประเด็นเรื่องของโมซาลาห์ที่ออกมาขอเอาให้มีการยุติสงครามหาทางออกเรื่องของสงครามระหว่างประเทศนะคะ ของกลุ่มฮามาสปาเลสไตน์แล้วก็ทางด้านของอิสราเอลนะคะ ที่ตอนนี้ต้องบอกว่าได้รับผลกระทบทั่วโลกมากเลยนะคะ ในประชาชนของคนไทยเนี่ย คนไทยเองก็มีทั้งเสียชีวิตจากเหตุการณ์สงครามเนาะ การถล่มของสองประเทศ แล้วก็มีคนที่ถูกจับเป็นตัวประกันแล้วยังมีอีกผู้คนมากมายที่ยังไม่รู้ว่าชะตากรรมตอนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ โมซาลาห์เขาก็ได้ออกมา call out ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ประเด็นของโมซาลาห์เนี่ยมันมีดราม่ามาก่อนด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวออกมาว่าโมซาลาห์เนี่ยได้มีการบริจาคเงินให้กับกลุ่มอาจจะเป็นช่วยเหลือปาเลสไตน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีแฟนแฟนแฟนรวมถึงคนที่ติดตามโม รวมถึงประชากรในโลกเนี่ยแหละ ก็อาจจะไม่ได้พอใจณจุดๆนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ว่าแบบดูจะเข้าข้างอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ย เออ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นตรงนี้กันนะคะ แล้วทีนี้ค่ะก็มีข่าวเรื่องของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันด้วยนะคะ ที่ดูเหมือนว่าอาจจะต้องพักยาวนานกว่าเดิมนั่นเองค่ะอ่าเดี๋ยวเราไปที่ประเด็นแรกกันก่อนนะคะ เพราะว่าประเด็นนี้นะคะ อย่างที่ติ๊กเกริ่นไปเมื่อสักครู่ค่ะ คือเรื่องของโมซาลาห์นะคะ ที่เจ้าตัวเนี่ยก็ได้ออกมา call out เรื่องของสงครามนะคะ ว่าเออให้หาทางออกยุติกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา ดูบทดูคลิปละกันสิ่งที่โมได้อัดมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าการเผยแพร่คลิปวิดีโอของโมเนี่ยถูกเผยแพร่ออกสองช่องทางด้วยกันนะคะ คือช่องทางแรกนะคะ คือทาง Instagram ส่วนตัวของเจ้าตัวนะคะ ช่องทางที่สองค่ะคือ Twitter ต้องบอกว่าหลังจากที่มีการปล่อยคลิปนี้ออกมานะคะ ระยะเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงมีคนชมไปแล้วกว่า สองร้อย ล้านครั้งนะคะ ซึ่งตอนนี้รวมๆแล้วอาจจะทะลุไป สามร้อย แล้วก็ว่าได้นะคะ ต้องบอกว่าคนแบบ อืม คนรับชมเยอะมากๆ ก็ต้องบอกว่าโมค่อนข้างที่จะมี Impact เนาะ ด้วยความที่หนึ่งเลยนะคะ เขาเป็นนักเตะที่เป็น อ่า สัญชาติอียิปต์นะคะ เป็นมุสลิมด้วยนะคะ คนติดตามเยอะอยู่แล้วนะคะ ก็พอออกมาพูดเนี่ย คนก็รับชมเยอะ แต่ต้องบอกว่าเรื่องราวการออกมาพูดของโมเนี่ยถูกแบ่งออกเป็นสองอย่างนะคะ หนึ่ง ฝั่งที่เห็นด้วย สอง ฝั่งที่ต่อว่าต่อขานอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ถึงประเด็นนี้เนาะ ก็โมซาลาห์ค่ะ เขาก็ได้ออกมาอัดคลิปนะคะ เป็นคลิปที่ไม่ได้ยาวมากนะคะ ประมาณ เอ่อ หนึ่งนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าตัวก็ได้บอกนะคะว่ามันไม่ง่ายเลยที่จะออกมาพูดเรื่องนี้ในช่วงเวลานี้มันมีความรุนแรง มีความโหดร้าย ความเจ็บปวดเกิดขึ้น การยกระดับ การโจมตีช่วง ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา สิ่งที่ทนไม่ได้คือการเห็นภาพเหล่านั้น น่าจะหมายถึงการที่มีข่าวออกมาว่ามีการโจมตีโรงพยาบาลในฉนวนกาซาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็บอกอีกค่ะว่าทุกชีวิตเป็นสิ่งที่ต้องเคารพ และต้องได้รับการคุ้มครองนะคะ เป็นได้รับการคุ้มครอง การ เอ่อ ดูแลนะคะ การสังหารหมู่ต้องหยุด ครอบครัวต้อง อ่า ไม่ถูกกันต้องแยกออกจากกัน หมายถึงว่า เออ ตอนเนี้ยที่มีเรื่องราวที่ เอ่อ โจมตีกันก็คือต้องหยุดต้องแยกออกจากกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วโมก็บอกอีกด้วยค่ะว่าสิ่งที่ชัดเจนในตอนนี้คือต้องรีบมีการช่วยเหลือเรื่องความเป็นมนุษยธรรม แก่ เอ่อ ฉนวนกาซาทันทีนะคะ ก็คือเป็นการเรียกร้อง อ่ะ แปลแบบบ้านๆก็คือเรียกร้องให้มีการหยุดนะคะ หรือมีการให้ความช่วยเหลือฉนวนกาซาที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักของการโจมตีจากอิสราเอลณเวลานี้นะคะ โมยังได้บอกอีกไปด้วยค่ะว่าผู้คนที่อยู่ที่นั่นในเวลานี้สภาพความเป็นอยู่คือเลวร้ายมากนะคะ เลวร้ายสุดๆ ฉากที่โรงพยาบาลเมื่อคืนน่ากลัวมากนะคะ คือเรื่องที่อิสราเอลล่ะ ที่มีข่าวมาว่าอิสราเอลเนี่ยโจมตีโรงพยาบาลในฉนวนกาซานะคะ แล้วเขาก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่า เอ่อ ผมขอเรียกร้องนะคะ ผมกำลังเรียกร้องสิ่งที่ผมกำลังพูดอยู่เนี่ย ผมกำลังเรียกร้องให้ผู้นำโลกทั้งหลายมารวมตัวป้องกันการสังหารหมู่ผู้บริสุทธิ์ทั้งหมดทั้งมวลต่อไปนี้ มนุษย์ อ่า มนุษยชาติต้องมีชัยนะคะ ว่ากันง่ายๆนะคะ แปลบทสัมภาษณ์ของโมแบบเป็นบ้านๆแบบที่เราเข้าใจเลยนะคะ ก็คือว่าโมเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องนะคะ ให้มีการหยุดโจมตี ให้มีการยุติสงครามระหว่างฮามาส กลุ่มฮามาสของปาเลสไตน์เนี่ย แล้วก็อิสราเอลนะคะ ว่าให้หยุดลงซะ เออ เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับเลยว่ามีหลายๆคนนะคะ คือมีผู้บริสุทธิ์หลายคน ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะคะ หลักๆเลยค่ะที่โมออกมาพูดเรื่องนี้นะคะ คือมีการโจมตีนะคะ อย่างที่บอกไปว่ามีการโจมตีเรื่อง เอ่อ โรงพยาบาลในฉนวนกาซา มีผู้เสียชีวิตเยอะนะคะ ต้องบอกว่าโรงพยาบาลในฉนวนกาซาเนี่ยมันเป็นแหล่งที่ผู้ที่ได้รับผลกระทบต่างๆนะคะ เขาก็มารวมตัวรักษากันอยู่ที่นี่นะคะ มีเด็กเล็ก มีคนแก่ มีผู้ใหญ่ ก็คือว่าง่ายๆก็คือมีทุกผู้ทุกวัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ เป็นสิ่งที่ทำให้โมเนี่ยเขาเห็นภาพแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ มันต้องออกมาพูด มันต้องออกมาเรียกร้องนะคะ แต่ต้องบอกว่าการออกมาพูดของโมในครั้งนี้เนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองฝั่ง อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่ามีคนที่เห็นด้วย แล้วก็มีคนที่ไม่ได้เห็นด้วยนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมก่อนหน้านี้ตอนที่ฮามาสโจมตีอิสราเอล มีคนไทย อ่ะ ในมุมอันนี้ของแฟนคนไทยนะ มีคนไทย มีชาวต่างชาติเยอะแยะมากมาย ได้รับผลกระทบ ทำไมโมซาลาห์ถึงไม่ออกมาเรียกร้องล่ะ ทำไมโมถึงอยู่นิ่งล่ะ อะไรเงี้ย แถมยังมีข่าวว่าโมเนี่ยบริจาคเงินให้กับกลุ่มช่วยเหลือแบบปาเลสไตน์อะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีดราม่าโจมตีโดนโจมตีโดนทัวร์ลงหนักมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะ ของเจ้าตัวนะคะ ก็ก็ออกมาแล้วครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เออ อันเนี้ย อันเนี้ยต้องบอกว่าในมุมเราเนี่ยเราก็เข้าใจได้ทั้งสองมุมในมุมของคนที่ อ่า ในทั้งในมุมของโมเองนะคะ ที่ โมเขาได้ออกมา call out ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าการออกมา call out ของโมในครั้งนี้หลักๆเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นการที่อิสราเอลเนี่ยโจมตีปาเลสไตน์อะไรเงี้ยนะคะ แต่มันเป็นเพราะว่ามันมีข่าวออกมานะคะ ทุกคนอาจจะถ้าหากว่าใครตามเรื่องนี้นะคะ ก็จะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีคลิปออกมาว่าอิสราเอลเนี่ยได้มีการโจมตีโรงพยาบาลอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ไปกระทบ กระเทือนนะคะ สะเทือนจิตใจของหลายๆคนน่ะ เออ ว่าเฮ้ยแบบ บางทีผู้ที่อยู่ในนั้นเขาไม่ได้เป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้อง เออ เกี่ยวกับความขัดแย้งของสองประเทศ ทำไมต้อง ทำไมต้องไปโจมตี ว่าง่ายก็เหมือนแบบเป็นการโจมตีผู้บริสุทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้โมเนี่ยเขาได้ออกมาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้นะคะก็ อืม ตอนนี้ต้องบอกว่าฉนวนกาซาเนี่ยถูกตัดขาดทุกอย่างเลยน้ำอาหารจากฝั่งอิสราเอลอะไรเงี้ยนะคะ ทางอิสราเอลเนี่ยเขาก็ปิดกั้นทุกอย่างเลย น้ำอาหารไฟฟ้าอะไรเงี้ย คือ คือปิดกั้นหมดอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยทำให้แบบตอนเนี้ย คนที่อยู่ในฉนวนกาซา ทั้งอาจจะเป็นทั้งผู้บริสุทธิ์และผู้ที่ไม่บริสุทธิ์นะคะ ก็ได้รับผลกระทบกับ แต่ว่าง่ายก็คือว่าคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดเนี่ยก็คือผู้บริสุทธิ์เนาะ คนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนาะ ก็ ก็ ก็เข้าใจได้แหละนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ มันก็อาจจะเป็นหลายสิ่งหลายๆอย่างที่คนอาจจะไม่ค่อยโอเค อาจจะเป็นเพราะว่าอีกอย่างนึงอียิปต์เนาะ เขาก็ได้มีการให้ความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะอียิปต์ตอนนี้ก็ประกาศยินยอมนะคะ ที่จะให้มีการเปิดพรมแดนให้พวกรถบรรทุกน้ำ รถบรรทุกอาหาร เวชภัณฑ์ต่างๆนะคะ เข้าไป ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ฉนวนกาซาทันทีอะไรเงี้ย เออ นะคะ หลายๆคนที่อยู่ฝั่งอิสราเอลก็อาจจะรู้สึกไม่โอเคอะไรเงี้ย หลายๆคนที่ไม่ได้อยู่ฝั่งก็อาจจะรู้สึก เออ ก็ช่วยเหลืออะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็มันต้องบอกว่ามันมีเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของสัญชาติอะไรเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เอาจริง ติ๊กก็ไม่อยากจะพูดเยอะอะ เออ เพราะว่ามัน มันก็เป็นเรื่องของความขัดแย้ง พูดไปอาจจะ เอ่อ แตกแยกอะไรอย่างเงี้ย เออ นะคะ แต่เอาเป็นว่าอันนี้เราเป็นการนำข่าวมาเล่าละกันเนาะ หวังว่าทุกคนก็จะเข้าใจกันเนาะ ก็อาจจะแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ว่า เอ้ย สิ่งที่โมออกมาเรียกร้องเนี่ย เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ แต่ แต่อย่างที่บอกแล้วว่า เอ้ย สงครามครั้งนี้นะคะ ในมุมติ๊กนะ ติ๊กคิดว่า เอ้ย มันก็ควรที่จะยุติลงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มี ผู้ที่ได้รับผลกระทบเยอะมาก ซึ่งเป็นผู้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง เป็นผู้บริสุทธิ์ ทั้งคนไทยเสียชีวิต ทั้งได้รับบาดเจ็บ อะไรอย่างเงี้ย เออ มัน มัน มันเยอะแยะมากมาย ทั้งการโดนจะเป็นตัวประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ อืม ก็จบเรื่องของโมซาลาห์ไว้ที่เท่านี้แล้วกัน ทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ทีนี้ค่ะเราไปที่ประเด็นเรื่องของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะมีข่าวออกมา โอ้โห เป็นข่าวที่แฟนลิเวอร์พูลก็รู้สึกแบบ เฮ้ย ไม่น่าแก ไม่น่าแก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ย ข่าวนะคะ คือแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ยเจ้าตัวได้รับบาดเจ็บนะคะ ในเกมระหว่างสกอตแลนด์แล้วก็สเปนนะคะ ได้รับบาดเจ็บ หัวไหล่ ตอนแรกบอกว่าเหมือนหัวไหล่จะหลุดนะคะ ก็ถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ สี่สิบสี่ นะคะ ตอนนั้นค่ะ สตีฟ คูตนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ กุนซือนะคะ ของ เอ่อ สกอตแลนด์เนี่ย ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วว่าอาการบาดเจ็บของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ยมันซีเรียสอะว่าง่ายก็คือมันรุนแรงนะคะ มันรุนแรงแต่ยังไม่รู้ว่าระดับความรุนแรงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน ก็คือจะต้องส่งไปให้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยได้มีการทำการประเมินแล้วก็รักษาไปนะคะ ก็ทีนี้ค่ะทางด้านตอนนี้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ยก็คือเดินทางกลับมาที่ลิเวอร์พูลแล้วทันทีนะคะ หลังจากที่มีอาการบาดเจ็บนะคะตอนนี้ค่ะมันก็มีข่าวรายงานออกมานะคะ จากบรรดาสื่อต่างๆเลยรายงานมาเป็นในทิศทางเดียวกันว่าตอนนี้นะคะอาการบาดเจ็บของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ยร้ายแรงอาจจะถึงขั้นว่าต้องมีการผ่าตัดนะคะ ซึ่งตอนแรกว่าถ้าหากว่าอาการไหล่หลุดธรรมดาไม่ได้มีการผ่าตัดเนี่ยเจ้าตัวจะพักประมาณ หก สัปดาห์นะคะ ซึ่งเท่าๆกับตอนที่โมเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะ แต่ทีนี้ค่ะกลายว่าพอเป็นว่าถ้าหากว่าต้องมีการผ่าตัดเท่ากับว่าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันจะต้องรักษาตัวประมาณ สี่ เดือนด้วยกัน นั่นจะทำให้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ย comeback กลับมาประมาณช่วง ไม่ใช่ช่วงนะ ช่วงเดือนประมาณกุมภาพันธ์ โอ้โห เป็นแบบอะไรที่รู้สึกว่าบีบหัวใจมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเขาเนี่ยกลับมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์จะถือว่าค่อนข้างที่จะ กระทบหนักมากๆเลยนะคะกับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่าตอนนี้อ่ะลิเวอร์พูลจะมีทางด้านของซิมิกาสอ่ะจะมีคนอื่นๆอ่ะแต่ตอนนี้นะคะถ้าหากว่าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บคนที่มาเป็น number one เลยเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นของทีมเลยนะคะที่จะเข้ามาทดแทนตรงนี้นะคะคือทางด้านของซิมิกาสนะคะ กิกสเกลเซอร์นั่นเองที่จะเข้ามาแทนแน่นอนค่ะว่าตอนนี้นะคะว่ามัน มันก็ทดแทนได้แหละแต่มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มันขาดหายไปนะคะเท่ากับว่านะคะตอนนี้อาการของโรเบิร์ตสันเนี่ยอยู่ในช่วงของการประเมินนะคะว่าสโมสรเนี่ยจะเอายังไงจะตัดสินใจที่จะไม่ผ่าหรือตัดสินใจก็คือผ่าแต่ถ้าหากว่าไม่ผ่าเนี่ยก็คือหนึ่งแหละมันเป็นความเสี่ยงก็ต้องมาลุ้นว่าสภาพร่างกายของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ยจะสามารถรักษาตัวเองให้หายเองได้หรือเปล่า แต่ถ้าไม่หายเท่ากับว่าเราจะต้องมาผ่าทีหลังแล้วทำให้เวลาเนี่ยมันอาจจะเสียเวลาไปอีกทุกคนจำเคสของหลุยส์ดิอาซใช่ไหมที่ได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าตอนแรกเนี่ยสโมสรตัดสินใจไม่ผ่า แต่กลายเป็นว่าต้องมาผ่าเท่ากับว่าระยะเวลาการรักษาเนี่ยมันยืดออกไปยาวนานจากเดิมจะเป็นสี่เดือนอาจจะเป็นห้าเดือนหรือหกเดือนอะไรแบบนี้เออต้องอยู่ที่การประเมินของสโมสรแหละตรงเนี้ยก็เป็นสิ่งที่สโมสรต้องคิดหนักแล้วนะว่าเอ้ยจะต้องยังไงดีจะจะเสี่ยงไหมหรือจะตัดสินใจโอเคไม่รับความเสี่ยงตรงนี้แล้วก็พักยาวสี่เดือนไปเลยอะไรแบบนี้นะคะก็ก็อยู่แล้วล่ะอยู่ที่สโมสรแล้วแหละว่าจะจัดการอย่างไรกับเรื่องนี้นะคะของทางด้านของแอนดรูว์โรเบิร์ตสันแต่บอกเลยว่าการเสียแอนดรูว์โรเบิร์ตสันไป กระทบต่อทีมอย่างหนักแน่นอนอย่างที่ติ๊กบอกแล้วว่าถึงแม้ว่าเราจะมีทางด้านของซิมิกัสแต่ การที่มีซิมิกัส ระดับต้องยอมรับว่าระดับของซิมิกัสเนี่ยมันไม่ได้เทียบเคียงไม่ได้ใกล้เคียงกับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันมันมีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยมีความคล้ายคลึงกันโอเคจุดเด่นของเจ้าตัวของสองคนนะคือเรื่องของการเติมเกมรุกแต่เกมรับเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าซิมิกัสด้อยกว่าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันพอสมควรเรื่องของเกมรับแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเนี่ยนิ่งกว่ามากนะคะถึงแม้ว่าจะมีเอ่ออะไรก็ตามแต่ที่มันดูเหมือนว่าเออมันอาจจะ บางครั้งมันจะดีกว่าแต่ถ้าหากว่าเราดูนะคะ ตอนนี้แอนดรูว์โรเบิร์ตสันก็คือดีกว่า นะคะดูจากนัดเกมที่ซิมิกัสได้ลงก็คือมันอาจจะยังไม่สามารถที่จะทดแทนอะไรได้มากส่วนเกมรุกนะคะก็ต้องยอมรับว่าบางครั้งแอนดรูว์โรเบิร์ตสันก็คือยังมีความนิ่งกว่าแต่ถามว่าซิมิกัสทดแทนในเกมรุกได้ไหมได้นะคะแต่มันก็อาจจะต้องไปปรับจูนกันใหม่ในฝั่งเกมรุกฝั่งซ้ายเพราะว่าอาจจะไม่ได้เล่นด้วยกันต่อเนื่องตลอดนะคะตรงนี้ก็อาจจะต้องไปปรับกันไปจูนกันอีกทีหนึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานหนักของเยอร์เกนคล็อปและกันค่ะที่จะต้องไปทำการบ้านว่าถ้าหากว่าเสียแอนดรูว์โรเบิร์ตสันไปจะเอาใครมาทดแทนดีนะคะตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าแบ็กซ้ายที่สามารถใช้งานได้นะคะก็จะมี เด็กๆนะคะ ก็คือจะเป็นเด็กอายุ สิบแปด ปีนะคะ คือจะเป็นคาลัมสแกนลอนนะคะ ก็เป็นเจ้าหนูวัยวัย สิบแปด นะคะ ที่ได้รับโอกาสในการลงซ้อมกับทีมชุดใหญ่ในช่วง pre-season นะคะ ได้เล่นการอุ่นเครื่องนะคะ ได้ไปอุ่นเครื่องกับลิเวอร์พูลในช่วง pre-season เมื่อที่ผ่านมาก่อนที่จะเปิดซีซั่นนี่เองค่ะ ก็ก็ต้องไปรอดูแหละว่าอย่างไร แต่ติ๊กบอกเลยว่าถ้าแอนดรูว์โรเบิร์ตสันเจ็บ นาทีนี้นะคะ มันเป็นการแจ้งเกิดของซิมิกัสแล้วแหละว่าเอ้ย ช่วงเวลาที่แอนดรูว์โรเบิร์ตสันได้รับบาดเจ็บเนี่ยซิมิกัสจะสามารถฉกฉวยโอกาสตรงนี้ได้ไหม จะได้หรือเปล่า จะทำอย่างไรนะคะ ที่จะสามารถที่จะฉุดดึงใจเยอร์เก้นคล็อปให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสมากขึ้นกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้โอกาสของซิมิกัสเนี่ยจะเป็นในเรื่องของบอลถ้วยซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นแบบลีกคัพนะคะ เอฟ เอ คัพ อ่ายูโรปาลีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเป็นถ้วยที่อ่าบรรดาตัวสำรองบรรดาเด็กๆเนี่ยได้วัดกระดูกนะคะ ได้วัดมวลกระดูกกันเนาะ ก็ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของซิมิกัสแหละ ก็หวังว่าอ่าซิมิกัสจะสามารถรักษาตรงนี้ได้ แล้วก็ ภาวนาให้แอนดรูว์ โรเบิร์ตสันไม่ถึงขั้นต้องผ่าตัดละกันนะคะ เพราะว่าปัญหาตอนนี้มันก็อาจจะต้องเป็นการผ่าตัด เขาบอกว่า เส้นเอ็นที่ไหล่ นะคะ ต้องต้องเป็นการผ่าตัดซ่อมเส้นเอ็นที่ไหล่ น่าจะเป็นเส้นเอ็นมันฉีกขาดอะไรเงี้ย เออ ก็ ก็ต้องไปลุ้นกันนะคะว่าสถานการณ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะสำหรับเคสนี้เนาะก็ น่าเห็นใจ น่าเห็นใจจริงๆ เพราะว่าถ้าหากว่าใครได้ดูภาพการปะทะเนาะ จังหวะลงน่ากลัวจริง เพราะว่าแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันเนี่ยโดนแบบหนิกลงตรงตรงไหล่เลยอะ ตรงหัวไหล่เลยนะคะ ดูแล้วก็ น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ทีนี้ค่ะปิดท้ายด้วยนี่หน่อยนะคะ คือข่าวของ เดอะบรอยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเควิน เดอะบรอยเนี่ยเขาเป็นแฟน ลิเวอร์พูลนะคะ เป็นแฟนลิเวอร์พูลเนาะ แต่มันมีอ่าตอนที่เขาเนี่ยไป ตอบคำถามอ่าได้ตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะว่า เฮ้ยแบบ which team did you support when you were ก็ up อะไรเงี้ย เออ ก็เออ คุณแบบเชียร์ทีมไหนอะไรเงี้ย เออ support ทีมไหนตอนที่ที่ตอนตอนที่คุณแบบโตขึ้นรู้เรื่องอะไรเงี้ย เออ นะคะ ก็เขาก็ตอบไปเขินไปนะคะ อันนี้ติ๊กอ่านผิดนะ เป็น were ไม่ใช่ where นะคะ คือเขาเนี่ยก็ได้มีการตอบแหละว่า ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยนะคะ ก็ก็ตอบว่า เอ้ย ผม support ลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยนะคะ แต่พี่ผู้ชายเนี่ย คนเนี้ยที่อยู่ข้างๆก็บอกว่า เออคุณจะเซ็นสัญญาอาไซเขาเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเขาก็โตอะไรเงี้ย ตอบว่า no อะไรเงี้ยนะคะ ก็ ก็เป็น moment แบบน่ารักน่ารักนะคะ ถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่าใครตามอ่าเควิน เดอบรอยอยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาเนี่ยคือแฟนลิเวอร์พูลเขาเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยความที่ครอบครัวเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูล support ลิเวอร์พูลนะคะ เขาก็เลยเชียร์ลิเวอร์พูลไปด้วยนะคะ เป็นแฟนลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าบางทีรักแท้ไม่จำเป็นต้องครอบครองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ รักแท้ไม่จำเป็นต้องครอบครองก็ได้ แต่ถ้าหากว่าเอออย่างติ๊กเนี่ยเป็นแฟนเป็นแฟนเควินเดอบรอยอยู่แล้วชื่นชอบเควินเดอบรอยอยู่แล้วแต่ถึงแม้ว่าบางครั้งเวลาที่เขาสัมภาษณ์ถึงลิเวอร์พูลมันอาจจะไม่โอเค แต่เราก็โกรธในช่วงเวลาเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่แต่ก็ชื่นชอบแหละด้วยความที่เขาเป็นนักเตะที่เก่งเนาะเป็นนักเตะที่เก่งฝีเท้าดีมากๆเลยนะคะ ก็ชื่นชอบเลยนะคะ ก็ ใครที่เป็นแฟนก็อาจจะฟินนิดนึงนะคะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีการทำคลิปลงไปแล้วล่ะใน Shorts นะคะในในแบบคลิปสั้นเนาะนะคะ ก็ ชื่นชอบคนนี้อยากได้เขามาอยู่ในทีมมากๆเลยในมุมนี้นะ ตอนแบบถ้าหากว่าใครได้ดูรายการไหนก็ตามแต่เวลาที่ถามว่าติ๊กอยากได้นักเตะคนไหนอยากได้นักเตะคนไหนติ๊กตอบเลยว่าติ๊กอยากได้เควินเดอบรอยมาอยู่ในทีมนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เควินเดอบรอยแต่เอานักเตะแบบสไตล์แบบเควินเดอบรอยเนี่ยซึ่ง ติ๊กบอกเลยว่ามันมีผลดีกับทีมมากๆ มันมี Impact กับทีมมากๆมากๆมากๆ ยิงกระไรได้ เปิดบอลดี cross บอลสวย เปิดบอลยาวแม่น โอ้โห ครบจบคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ อยากได้นักเตะแบบนี้มาอยู่ในทีม แต่ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ แฟนของติ๊กนั่นเองนะคะ ก็ไม่ต้องบอกว่าใคร ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคือสโบสไลนะคะ ก็อืม เยี่ยมเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการทดแทนที่ดีละนะคะ เป็นนักเตะที่มีความเร็วอะไรอย่างงี้เนาะ เออ นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้อาจจะเลอะเทอะนิดหน่อยนะคะ จริงจังก็อาจจะมีอยู่ สอง เรื่องนะคะ คือเรื่องของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันอาการบาดเจ็บนะคะ ที่อาจจะต้องพักยาวถึง สี่ เดือนนะคะ รวมถึงโมซาลาห์นะคะ ได้ออกมา call out ให้มีการยุติสงครามระหว่างประเทศระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสปาเลสไตน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ามี ประชาชนคนบริสุทธิ์ที่ได้รับบาดเจ็บได้รับผลกระทบเสียชีวิตอะไรเงี้ย ซึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่โหดร้ายเนาะ เป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามการพูดคุยนะคะ แล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ นี่มันเป็นสัปดาห์ของเราแล้ว เพราะว่าพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะแล้วนะคะ เย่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 นะคะลิเวอร์พูลเปิดฉากมาก็จะเจอกับศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะคะกับเอเวอร์ตันเนี่ยที่จะต้องมีการดวลกันสักหน่อยนะคะเออว่าซีมันจะเป็นอย่างไรการวนโคจรกลับมาเจอกันในซีซั่นใหม่แล้วนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันมาไลฟ์พูดคุยกันเนาะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์แต่ถ้าชอบมากๆก็กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย